insight NEWS เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS น่าสนใจว่าภูมิใจไทยจะแก้เกมยังไง ในวันที่ต้องเจอศึกนอกศึกในจากทุกสารทิศรุมกินโต๊ะไม่ยอมให้เติบโตและมีอำนาจต่อรองมากไปกว่าเมื่อถึงช่วงนับถอยหลังอายุรัฐบาลกับเวลาที่เหลือประมาณครึ่งปี ถือว่าเข้าโหมดเลือกตั้งอย่างเต็มตัว ท่ามกลางความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลที่ออกอาการง่อนแง่น คล้ายงานเลี้ยงใกล้จะเลิกราอย่างไรอย่างนั้นไม่เพียงแต่พรรคตั้งใหม่หรือพรรคฝ่ายค้านเท่านั้นที่โหมโรงหาเสียงในเวลานี้ ในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ขยับกันเต็มตัว โดยเฉพาะภูมิใจไทยที่เลือกเล่นกับเรื่องสภาพคล่อง เพราะรู้ดีว่าเงินในกระเป๋าคนไทยหดหายหลังเจอวิกฤตโควิด-19 เมื่อเห็นสภาพความเป็นจริงของเด็กที่จบการศึกษาใหม่แล้ว ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจ ยุคข้าวยากหมากแพง งานหายาก การจะชำระเงินกู้กยศ.เลยกลายเป็นภาระหนักอึ้ง ภูมิใจไทยจึงสบช่องหยิบฉวยปัญหาเหล่านี้มาเป็นโอกาสทางการเมือง มีความพยายามผลักดันร่างพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาด้วยการไม่เก็บดอกเบี้ยนั้นทำให้พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองต่างไม่เห็นด้วยมาโดยตลอด ไม่บ่อยครั้งที่แกนนำหลายคนของพรรคพลังประชารัฐจะออกโรงฉะพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทย กลางที่ประชุมครม.ที่ถูกมองว่ามุ่งแต่ผลทางการเมือง จนอาจจะกระทบกับหลักการและวินัยของคนไทย สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐ เปิดหัวเชือดเฉือนว่าร่างพรบฉบับนี้ไม่รู้จะเอาอย่างไรกันแน่ เวลาเข้าสภาก็ยุ่งเหยิงไปหมด ถ้าไม่เก็บดอกเบี้ยแล้วกองทุนจะบริหารจัดการอย่างไร ทุกคนจ้องแต่จะหาเสียง แถมยังดักคอเรื่องฟรีโหวตด้วยว่าไม่ได้ เพราะกระทบเสถียรภาพรัฐบาลจะเสียหายมาก เป็นกฎหมายสำคัญ และไม่ควรเสนอในสภาช่วงนี้ มันเป็นการหาเสียง ถ้าจะทำให้เสนอเป็นพระราชกฤษฎีกาเลย มันอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้ว ถ้าเสนอไปเกรงว่าจะไม่มีเอกภาพ จะเป็นขี้ปากชาวบ้าน ขณะที่สันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ สำทับว่าตัวเองเป็นประธานกมธ.ร่างพรบฉบับดังกล่าว ตอนแรกพรรคร่วมรัฐบาลให้ความร่วมมือกันดี แต่พอตอนปลายรัฐบาลกลับจ้องจะนำกฎหมายนี้ไปหาเสียง ถ้าปล่อยเข้าสภามันจะวุ่นวาย ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ไม่ได้จะทำให้คนไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีทุนไปหมุนต่อ ถ้าไม่มีวินัยปัญหาใหญ่จะเกิดในอนาคต รวมถึงจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ให้ความเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของฟรีไม่ควรสร้างวัฒนธรรมเบี้ยวหนี้ให้ประชาชนจะเป็นจุดอ่อนของระบบเศรษฐกิจคนไทยก็จะเอาง่ายเข้าว่าไม่มีความรับผิดชอบลองดูจะเละเทะและล้มละลายได้เห็นปฏิกิริยาพรรคร่วมที่มีต่อภูมิใจไทยแล้วคงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะสไตล์การทำการเมืองของพรรคการเมืองนี้มักถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอเห็นได้ชัดจากเรื่องกัญชาที่ปล่อยให้เข้าถึงได้อย่างเสรีทั้งที่กฎหมายควบคุมยังไม่แล้วเสร็จจนปัญหาตามมามากมายเรื่องนี้ในพื้นที่ปลายด้ามขวานซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมต่างต่อต้านนโยบายดังกล่าวอย่างหนักดูได้จากการที่สส.พรรคประชาชาติออกมาสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายโอกาสรวมถึงนโยบายพักหนี้ในระบบ3ปีรายละ1ล้านบาทโดยไม่มีค่าปรับตามที่ภูมิใจไทยประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนหากได้ร่วมรัฐบาลนั้นก็สร้างเสียงวิจารณ์ตามมาอย่างกว้างขวาง ตรงนี้เองเป็นสัญญาณว่าการขับเคี่ยวแข่งขันในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าจะเต็มไปด้วยความดุเดือดเมื่อแทบทุกพรรคต่างงัดประชานิยมลดแลกแจกแถมมาล่อตาล่อใจโหวตเตอร์กันทั่วหน้าหนึ่งในนั้นคือภูมิใจไทยที่กำลังถูกพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองคอมเมนต์อย่างหนักสเต็ปต่อไปจึงนับว่าท้าทายเมื่อสไตล์การทำการเมืองที่สร้างโจทย์ไว้รอบทิศตั้งแต่อีสานที่เพื่อไทยหมายหัวเป็นคู่แค้นและภาคใต้ที่ต้องชิงพื้นที่กับประชาธิปัตย์ ล่าสุดประชาธิปัตย์ออกมาเรียกร้องรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขทบทวนประกาศกระทรวงให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนื่องจากร่างกฎหมายที่พิจารณามีความละหลวมอีกทั้งสส.ภาคใต้ของพรรคกังวลถึงผลกระทบต่อเด็กและสังคมซึ่งความเคลื่อนไหวนี้ไม่รู้จะเป็นเกมเอาคืนภูมิใจไทยหรือไม่จึงน่าสนใจว่าภูมิใจไทยจะแก้เกมยังไงในวันที่ต้องเจอศึกนอกศึกในจากทุกทิศรุมกินโต๊ะไม่ยอมให้เติบโตและมีอำนาจต่อรองไปมากกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ